สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์นะคะ เป็นไลค์ต่างชาตินะคะของ ไอ จี ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามนะคะ และมีบริการอื่นอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะ มาสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ที่ด้านบนตรงนี้ได้เลยค่ะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยค่ะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ของเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหมวดหมู่นะคะ ของเราจะเลือกเป็น ไอ จี อันอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นบริการค่ะ ของเราจะเลือกเป็นบริการ สี่เก้าสามหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า ไอ จี ตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกลิงก์ที่เราจะทำการเพิ่มยอดไลค์นะคะ ตัวนี้นะคะ เรามียอดไลค์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะทำการคัดลอกลิงก์ค่ะ และนำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ ปริมาณนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ เราจะปั๊มอยู่ที่ ห้าสิบ ละกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นค่าบริการนะคะ ยังไม่ถึงบาทเลยนะคะ คือถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ จะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมด ห้า ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ แล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะ ทุกธนาคารนะคะ แล้วเราก็นำสลิปนะคะ มาวางที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดยืนยันนะคะ เงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet ค่ะ แล้วก็จะเป็นชิวเพย์ค่ะ แล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทางแถบซ้ายมือเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ วันที่แล้วก็เวลาค่ะ สถานะคือรอดำเนินการนะคะ ตรงนี้นะคะ เลขออเดอร์นะคะ ไว้ใช้เวลาที่จำนวนยอดไลค์นะคะ หรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ก็นำรหัสตัวนี้นะคะ ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ เลือกทางแถบซ้ายมือนี้นะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ คือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ให้เรานำคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ หากมีการสมัครนะคะ แล้วก็มีการเติมยอดนะคะ เราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนำนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะ ให้เลือกทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้นะคะ ไว้แจ้งปัญหานะคะ กับแอดมินได้เลยนะคะ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะ ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสออเดอร์นะคะ ก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลย แล้วก็เป็นหัวข้อนะคะ ที่พบปัญหานะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถแนบรูปได้เลยนะคะ แล้วก็กดส่งตั๋วนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ สามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการคืนยอดนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ ที่คืนยอด แล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็นช่องทาง LINE นะคะ สามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ จะติดต่อผ่าน LINE แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำนะคะ นี่นะคะ เป็นคำแนะนำของบริการนะคะ สามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคำแนะนำของเว็บไซต์นะคะ นี่นะคะ อ่านตรงนี้ได้นะคะ หรือจะกดคลิกติดต่อแอดมินค่ะ ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ ไอ จี นะคะ นี่นะคะ ตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช้าหรือเร็วนะคะ ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ